สวัสดีครับ อันนี้ตลาดเย็นหนองตมหลังธกสนะครับ เป็นตลาดเย็นทุกวันพฤหัสนะครับ แล้วก็วันจันทร์ นะครับ อันนี้ตลาดเย็นก็ เริ่มบ่ายโมงนะครับ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าคนใดที่ขายของอยากมาก็ได้นะครับ ลูกค้าก็เดินเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ ต้องมาประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงนะครับ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนสนใจนะครับ หลังธกสหนองตมนะครับ คนก็เดินอยู่นะครับ คนเดินดีแล้วก็ร้านค้าก็เยอะ มันจะมีสองล็อกครับ ล็อกต้นไม้กับล็อก ของกินอยู่ด้วยกันนะครับ คนก็จะเดินเยอะอยู่นะครับ มีผักมีอะไรเยอะแยะนะครับ ตอนนี้จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเก็บกันแล้ว นะครับ นะครับ คนก็เดินเยอะอยู่นะครับ ใช้ได้ ของก็หมด ของขายดีนะครับ ขายหมดเกลี้ยง อันนี้ก็จะเป็นผักนะครับ มีแค่สองแถวนะครับ พ่อค้าใหม่แม่ค้าใหม่ก็สามารถมาได้นะครับ มาแล้วก็มาติดต่อเจ๊ ค่าที่ล็อกละ อ่า เมตรละห้าสิบบาทนะครับ ลองดูได้ นะครับ ลูกค้าเยอะอยู่นะครับ คนเยอะ นี่ขายหมดแล้วก็เก็บนะครับ ส่วนใหญ่ขายดีนะครับ ผลไม้ยิ่งขายดี ทั้งผลไม้ทั้งข้าวโพดนะครับ มีสองล็อกยาวนะครับ อันนี้ข้าวโพดโลละสิบบาทนะครับ เอาสักสองโลก็ได้ อันนี้ข้าวโพดปลูกเองเหรอครับ ปลูกเองเลยรับเข้ามาขาย
ไอ้ ลูกพวกลูกสาวมันปลูกค่ะ
อ๋อ ลูกสาวปลูก ครับ
ใหม่ครั้งแรกของแชมพูที่ร่วมดีไซน์โดยโรนัลโดที่สุดของการขจัดรังแคพร้อมขจัดความมันทันที
อันนี้ลูกชุบนะครับ ลูกชุบก็มีโอ้โห ทำสวยงามมากนะครับ
ผมหอมสดชื่นจัดแต่งทรงง่าย
ตลาดที่นี่
ออกแบบมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะ ใหม่ Clear Men Ronaldo Edition
ครับ นี่อุดหนุนข้าวโพดนะครับ โลละสิบบาท เยอะมากนะครับ อืม ปลาหมึกนะครับ ร้านปลาหมึกร้านผักนะครับ เยอะอยู่นะครับ นี่คุณลุงเก็บแล้วนะครับ ขายหมดแล้ว นี่น้ำสามแก้วยี่สิบนะครับ อันนี้นมโกโก้ มีหลายร้านนะครับ อันนี้ร้านผลไม้ สองร้อยยี่สิบห้า ผลไม้ก็เยอะนะครับ ผลไม้ หมดแล้วนะครับ ยี่สิบอันนี้ปลา เผาปลา ผักก็มีนะครับ เท่าไหร่นะ
จ้ะอันนี้ยี่สิบ
อันนี้สี่สิบเหรอ
จ้าอันนั้นโลงค่ะ
เอาถุงหนึ่งก็ได้
ตรงไหนก็ได้จ้ะ เช้าก็ขายแพงๆแรงๆก็ขายถูกๆเพราะมันจะไม่ไหว
อืม ขายแพง
<laughs> เพราะมันจะไปพรุ่งนี้เนาะ
ขายแพงคนกินก็ซื้อไม่ไหว
เนี่ย โทรเลยจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นเขาถือไปเยอะร้านนี้ละมั้ง อันนี้พุทรา นะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่เป็น คนค้าขายใหม่นะครับ ถ้าสนใจนี้ก็คือตลาดหนองตมนะครับ ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ ธกส หลังธกสหนองตมนะครับ มาซื้อได้นะครับ หรือว่า มาขาย ถ้าเป็นลูกค้าก็มาอุดหนุนมาซื้อของได้นะครับ นี่สตรอเบอรี่สดๆ อร่อยมากนะครับ อันนี้ไส้กรอก ขายดีมากหมดเลยนะครับ นี่ นี่ป้าเจ้าของร้านนะครับ ขายดีมากๆ อร่อยมากนะครับ ลองชิมแล้ว แต่รสเผ็ดยังไม่ชิม ชิมแต่วุ้นเส้นอร่อยมาก คนนี้คนขาย เท่มาก <laughs> อันนี้ก็ร้านขนมครกไส้ทะลักนะครับ ทำอร่อยมากนะครับ มีทุกไส้ ขายดีนะครับ ลูกค้าไม่หยุด ครับ คลิปนี้ก็เป็นสาระประโยชน์นะครับ ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ อยากค้าขายหรือว่าคนที่ตกงานอยากค้าขายก็ตัดสินใจได้นะครับ ค้าขายมันก็มีขึ้นมีลงนะครับ ดีกว่าเราทำงานประจำนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นตลาดเย็นทุกวันพฤหัส หนองตมนะครับ อำเภอหนอง ตำบลหนองตมนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ พระอาทิตย์ก็ตกแล้วนะครับ หกโมงเย็น